สวัสดีครับผมไว้ครับ
บีค่ะ
บังครับ
แม็กครับ
มอนครับ
นานาครับ
ชาลอนครับ
โฟจ้า
เชดลงจ้าพอดีเลยอะถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลย let's go
กดเลย
อุ้ยอยู่สีแดงเหรอเนี่ย
ยัง
อ๋อยังเหรอ
อย่าอย่ารอ
ฉันไม่อยู่กับเธอหรอกเธอเล่นไม่เป็น
อะไรอ่ะ
ออกไป
ตื่นเต้น
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศึกชิงแกะผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมจะต้องวิ่งไปอุ้มแกะที่อยู่ตรงกลางลานเพื่อมาใส่ในฟาร์มของตัวเองให้ได้มากที่สุดหรือจะไปขโมยของทีมตรงข้ามก็สามารถทำได้นะเมื่อการแข่งขันจบลงทีมไหนมีแกะมากที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะไปและการแข่งขันในวันนี้จะมีทั้งหมดสี่ทีมทีมสีน้ำเงินนำทีมโดยไว้และมังทีมสีเหลืองนำทีมโดยโฟร์และแม็ก ทีมสีเขียวนำทีมโดยม่อนและนานาทีมสีแดงนำทีมโดยเจบีและชาลอนจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ เฮ้ยมัง
เฮ้ยอยู่กับพี่ไว้
โอเค
ไปเอาแกะก่อนไปเอาแกะก่อน
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไอ้อย่างงี้พี่ก็ได้เปรียบประเดี๋ยวมังเป็นคนสร้างเกมอ่ะ
ไม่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 ได้เปรียบเท่าไหร่หรอก
แล้วแกะมันจะออกมายังไงอ่ะ
นี่นี่
โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
ไปแล้วไปแล้วใช่ใช่
เฮ้ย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 เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
เปิดเปิดเปิด
เอาเลยเหรอ เออ
แกเกินแกเกินพี่
ถ้าเกิดสมมติว่าตีใช่ป่ะมันจะมันจะแบบ
ไปละบ๊ายบาย
เฮ้ย
เอ้าพี่เป็นไรตาย
โดนฆ่าตายดิไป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 
เราเราสองแล้วเราสองแล้วเราสองแล้ว
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเราได้โบนัสชีพเหรอ
ช่วยช่วยด้วย
สีเหลืองเอาไปสีเหลืองเอาไปสีเหลืองเอาไป
โฟนวิ่งไม่ได้
โอ๊ต โอ๊ตเอามาเอาแกะมา
โฟนวิ่งไม่ได้
แล้ว
พี่หนูหาสีเขียวไม่เจอหาสีเขียวไม่เจอ อยู่ไหน ไหนสีเขียว
ไม่แกะไม่ได้
วิ่งไปเลยวิ่งไปวิ่งตรงไปวิ่งตรงไปวิ่งตรงไป
มาคุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย
ไม่มีใครตามพี่ไม่มีใครตาม
โอเคโอเค วู้
อะไร
ไอ้หนูอะไร ฮึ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 
เออเออ
เออ
พี่เอ้า แกหนูแกหนูหนูมาก่อนหนูมาก่อนหนูมาก่อนพี่หนูมาก่อนหนูมาก่อน
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เฮ้ยไม่มีใครมาขโมยแกะ สีเหลืองใครไม่รู้
เสียงคนแถวนี้
โอ้ยโอ้ย
แม่มีคนมา
แกะสีเหลือง
ตัวแกะสามอุ้ยตกใจ แกะสี่ตัว เฮ้ย มีคนมาส่อง มีคนมาส่อง เฮ้ย มีคนมาส่อง โอ้สารรับแกะเพลินเลย เอ้ย เอ้ยร้อนอยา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 ร้อนจะอยาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ยใจเย็นโอ้ย โอ้ย
ปั๊บ
เฮ้ยไอ้เขียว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 มันเป็นนักสู้อืม
เฮ้ยอย่าอย่าแกหนูแกหนู
อืม
แกหนูแกหนูอะไรอะไรแกหนูแกหนูอย่าอย่าอย่า
เออเรียบร้อยไปเลย
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
วิ่งวิ่ง
สามคะแนนเหมือนกัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไปไปกลับไป อืมอืมกลับไปกลับไป อืม เร็ว
แล้ว
เฮ้ย ไปไป
แกะสามอยู่ข้างนอกอะ
ไม่รู้มันเอาไม่เข้าอ่ะ มันไม่ยอมเข้าอ่ะ เดี๋ยวจะมา
มันเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวไปขโมยแกะแดงแป๊บนึงเดี๋ยวไปขโมยแกะแดง
ได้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 เดี๋ยวผมเฝ้าแกะ
แน่โดนแน่ ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ใครอ่ะ
เฮ้ย
แกะเราโดนขโมย
มันขโมยมันขโมยเอามัน
เอ้ยเอ้ยเยอะเยอะเยอะ
เอ้ยเอ้ย
ตายยากจัง
ตายดิ
เฮ้ย
อืม
ตายสักที
อืม
เอ้ยเอ้ย
ทำไมไม่ตายอีก
มากันเยอะจัง
หนูมาแล้ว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 
อะไรอะไร
นี่เขียวมันเอาว่ะ
ไปไปมันสิบเอ็ดแล้วอะ
จ้าเอ๋ ไปไหนจ้า
ขโมยแดงขโมยแดง
ไปไหน
ขโมยแกะเองไงเล่า
อืมเออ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 เอาไปไหนไปไหนเฮ้ยไอเนี่ยมันขโมยแกะไอเนี่ยมันขโมยแกะ
เนียน
ใครขโมยแกะ
สามแต้มเลยนะ
โดนโดน
ช่วยด้วย
อืมมาแล้ว
ปล่อยกัน
อืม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  ไอเขียวนี่มันยังไงวะ อะไรไปไหน
อะไรอะไรอะไรแกแกหมดแล้วแน่
เจ้าไปไปไป
ไปไหน กลับมาโอ๊ย กลับมา
ไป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  เอ๊ะเอ๊ะ
ตายตาย เอออืมอืมอืม เออ ไม่เอาตัวนี้เอาตัวนี้ดิ ไป ให้มันวิ่งออก
On the back
ไปเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
ไอ้ทำไมมันช้าจังอ่ะ
ทำอะไร
ไอ้อย่าอย่า อย่า
เอาแกมา
ได้แล้วได้แล้วไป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 
พี่บีเนียนเหรอ พี่บีพี่บี
ไปแล้ว
เฮ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยฆ่ามัน
เฮ้ยไปจัดการสีเขียวดีกว่าไหม
หาแกนั่นแหละ
เอากลับไม่ได้อะประเด็น
ไอ้สีเหลืองมันเนียน
ไม่สี green เยอะสี green เยอะไปเอาสี green กันชวนชวนไปด้วยกันไปเอาสี green เร็วๆเยอะมาก
โอเคไปไปไป
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วสี่สาม
ว้าย สวัสดีค่ะ
อืม อืม
พี่หนูไม่ถนัดพี่พี่
อืมอืมเอื้อ
ไม่ถนัด
ทำไมเจแนนเราสีเข้ากัน
เย้
เขาขโมยแต่เลขสามตัวเนี่ยคนเนี้ย
สีเขียวที่หนึ่งเว้ยรอบนี้ฮะ
เกินไป
เต็มที่แล้วแต่โดนขโมยอ่ะสีแดงมาขโมยตลอดเลยอ่ะ
เราเท่ากับสามทีม
เกือบที่โหลแล้วเมื่อกี้
เราทำ
แล้วใครที่โหลอ่ะ
เราเราหายไปไหน
เท่ากันหมด
ไม่มี
สามทีม
อ๋อ
ใช่ของเราโดนสีเขียวขโมยไง บอกแล้วต้องไปขโมยคนอื่น
โอเคมาเกมที่สอง
เกมสอง
อยู่กับโฟนไหมล่ะ
พี่ไว้อย่าอยู่กับ
ไม่อยู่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 
พี่โฟตีโหดมาก
โฟร์ไป
เมื่อกี้สีเขียวชนะนะคนว่ารอบนี้สีเขียวน่าจะมาอยู่
จริงจริง เพราะเราแกะไปซ่อนก่อนไหมเราค่อยเอาแกะไปซ่อนก่อนแล้วเมื่อทีสุดท้ายค่อยขนเข้าอะไรเงี้ย
แล้วเด้อเอาอยู่บนหัวพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
ของเก่งนะ
เฮ้ย
แค่แบบเดินไปใช่ป่ะ
ไปไหนนุ่ม
ขอแล้วกัน
เฮ้ยพี่แก
ไปไหนนุ่ม
ไม่ได้ด้วย
แกตีหนู แกตีหนู อะไรอะไรคุณคุณทำอะไรคุณทำอะไร
ไปไหนนุ่ม
คุณทำอะไรคุณทำอะไรคุณทำอะไรคะคุณทำอะไร
เอาแกเข้าวง
เดี๋ยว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 แกขโมยแล้วขโมยเออ เอาพี่
เอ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 อ
เฮ้ยขโมย
เอ้ยดูได้ไงอ่ะ เหม็น
เลิศเลิศเลิศโฟก็ได้มาตัวหนึ่ง
ไปไปไปแล้วไปแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เขาจะไม่เอาของเรา
เฮ้ยเอาเราเร็วเร็วฆ่าเลยกระทืบเลยกระทืบเร็ว เฮ้ยสองตัวเลยเหรอ ออกไม่ได้โมจิมา
เอาคืนมาดิเอาคืนมาเอาคืนมา
นี่นะ โอ้ยไอ้เน่ นี่นะ
เอาคืนมา เอาคืนมา จะด้วยมัน
ไปไหนฮะ เข้ามาเข้ามา เอาคืนไม่ได้เหรอเออมันเอากลับไม่ได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหรอเหรอ
นี่เหรอเนี่ยเหรอหืม
นี่จัดการจัดการ
เอาแล้วแกแกหลงเราแล้วแกหลงเราแล้ว
นี่
ตายเลย เล่นกันถึงตายแกมาแกมา
แหม่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่มาแล้วจัดการแล้วเอ้ยเด็กเด็ก หลงชุน
มาแล้วมาแล้ว
แทงอนิเมะอนิเมะอนิเมะ
เออเออเออ
เฮ้ยไป
ตีไม่โดน
ลูกหัวไปเตียไปขโมยสีไปขโมยสีแดงกันไหมฮัลโหลฮัลโหลหยุดหยุดหยุดไปขโมยสีแดงกันไหมไปขโมยสีแดงกันปะ
ไปดิไปร่วมมือกัน
ไปดิ
สีแดง
นั่นไงนั่นไงสีแดงไปเอาไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีแดงเอาไป
งั้นไปเอาสีแดง
อี
เร็วเร็ว
กลับมาดิกลับมาดิ
ขอขอขอ
กลับมาดิอืม อืม
เอาไปพี่บีเอาไปคนละตัวคนละตัวคนละตัว
เอาไปแล้ว
สีแดงเอาไปสีแดงเอาไป
พี่ไว้ยัง
สีแดงมีแกนสีม่วงด้วย
ไปแล้ว
สีแดงมีแกนสีม่วงด้วย
มอนช่วยด้วยมอนมอน
ไปไหนไปไหน ไปไหน
ไปดูแกะตัวเองก่อนไหมในสุดแกะ
ไปไหน อืมอืมอืม อืม
อะไรพี่อะไรพี่ไว้อะไร
พี่ไว้เอาไงตอนเนี้ย คือจะไม่ทำอะไรสักอย่างเลยเหรอ
เราไม่เหลือเลยเลยโฟน
คือโฟนจะไปเอาของสีแดงทีนี้โฟนก็โดนเขากระทืบแล้วต้องไปด้วยกัน
ไอ้สีเหลืองสีแดงอ่ะเอามาไงอ่ะ
งั้นไปสีเหลืองสีเหลือง
เอาสีเหลือง เอาเอาคะแนนสามนะโฟนเอาสามในเล้าเอาสามในเล้าไป เฮ้ยทำไมวิ่งช้าจังเร็วหน่อยวิ่งช้ามากเลย วิ่งช้ามากเลย เฮ้ย ตามแต้มแล้ว
พี่ไว้เขาเอามาทีเขาเอามาเยอะมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเหรอมันแบกได้ทีละตัวไม่เหรอ
เขาแบกมาสามตัวเพราะเห็นเขาขโมยของสีน้ำเงินมาเมื่อกี้สีเหลือง
เฮ้ยมังคนละตัวคนละตัวไปแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
เจ้าสามเจ้าสาม
เนี่ยทำไมแบกตัวนี้ไม่ได้ไอตัวสามอ่ะ แล้วมันพุ่งไม่ได้ด้วยนะไอตัวสามอ่ะ ไปเร็ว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  อย่างน้อยเราตีไข่แตกก็ดีเฮ้ยมังช่วยกันดิช่วยกัน เฮ้ยช่วยกันดิเดี๋ยวไม่ได้นะเว้ยช่วยกันดิเดี๋ยวไม่ได้นะเว้ย
พี่ไปเอาแกะเข้าพี่ไปเอาแกะเข้า
เออช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เฮ้ยต้องอย่างนี้
ทำไมคะแนนเรา
โอ้ยหยิบแต่ตัวดีๆมา ฮะ
ก่อนก่อน มาเร็ว
เอาเร็ว
อืม ไปเร็วไปเร็วเอาอีกเอาอีก เอาอีกนี่ไงนี่ไงตัวสามตัวสาม
ทิ้งไว้ที่โพทิ้งไว้
ไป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  ไปเร็วไปเร็วไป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  ไปเร็วไป
ทำไมแกอะไรแค่นี้ อะไรเยอะๆเลย
โอ้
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 สิบสามคะแนนที่มาตอนนาทีสุดท้าย
โอ้ครับ ทำไมคุณที่ทำไมคุณที่โหล
สีเหลืองนี่
ทำไมคุณที่โหลจัง
ที่โหลที่โหลสีเขียวครับที่โหลสีเขียวครับ
โอ้ย
เราอยู่สีเหลือง
คะแนนน้อยจังอะครับ
มันมีตอนหนึ่งอ่ะที่ทุกสีอ่ะ
ทำไมคุณ
สิบคะแนนอัพหมดเลยแล้วสีเขียวมีศูนย์คะแนน
ทำไมคุณคะแนนน้อยจังเลยครับ
พี่หนูตบกับสีฟ้ามันเลยอย่างเงี้ย
อันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกแบบกำได้ใครก่อน
น้ำตาไหล
แล้วอย่าอย่า
เราควรสร้างมิตรนะเนี่ย
เออเราควรสร้างมิตรจริงๆแล้วอ่ะ
steal ฉ่ำมากแต่ละคนอ่ะ
ไม่เน้นชนะเน้นขโมย เอ้ย เธอแผนเรารู้ใช่ไหมว่าควรทำยังไง ทำไมเธอไม่พูดอ่ะ เออเดี๋ยวทำไมเธอไม่พูดอ่ะ
เอามือไปโดนอ่ะโหยสาขำเร็วๆรีบไปรีบไปรีบไป
เราขโมยเธอเราขโมยดิเราดักขโมย
อย่ายังยัง ลาก่อนพี่
ยังยังอะไรพูดไวไป
ไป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 เลยไปเลยไปเลยไปไปยาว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 ไปไปไป
เขาตีกันอยู่เขาไปดู
มันตามมามันตามมา
ไหว ไหว
เออเออเออ เฮ้ย
สองตัวแล้วสองตัวแล้ว
สู้มันไม่ได้เลยมันต่อสู้กันเก่งมาก
เฮ้ยเราเน้น stealth เธอเราเน้น stealth
รอรอรอ
ปล่อยให้เขาสู้กันแล้วเราก็
มัน
ไอพี่
เออไปเดินไปเดินไปอย่าอย่ามา เออ
มาแล้วทำไงเดินกลับไม่ได้
อย่าอย่าเออ
มาแล้วกราฟมาแล้วกราฟไปไหนพี่
เออเออ
พี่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 ลืมรองเท้าพี่ลืมรองเท้ามาเอาก่อน
รองเท้าเหรอ
รองเท้าหลุดรองเท้าหลุด
เนี่ย แอบไว้แอบไว้มันไม่รู้มันไม่รู้แอบแอบแอบ
เบาเบาเบา
ย่อย่อ
ทีมน้ำเงินนะ มาทำไม ไม่รักก็ไม่ต้องมา โอ้โหคนละเพลงเลย
ไม่ได้หรอ
สีเขียวไปแล้วสีเขียวขโมยไปแล้ว
โอ้โหต้องปล่อยมันไปเถอะมันยากยากเกิน
ตาย โอ้ยไปตีไม่โดน
จริงพี่ทำไมตีไม่โดน
เธอสีเหลืองกำลังมา
โอเคโอเคคุ้มกัน
สีเขียวตึงมาก
คุ้มกันคุ้มกันคุ้มกันไว้
เปิดก่อน
รอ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 
อ่าคุยด้วยสันติเอาคุยด้วยสันติ
เราแบบเมื่อกี้ไหมเราสู้เขาไม่ไหว
ไปดิ
งั้นเราแบ่งไปหนึ่งหนึ่ง
ไปแบ่งคะแนนกัน
พี่บีบอกช่วยกัน
มาพวกเรา
เข้าเลย
เข้ามา เข้ามา เข้ามาเร็วเข้าสีเขียวเอาสีเขียวสีเขียวก่อน
ไอ้บอลรีบกลับ
เอาสีเขียวไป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 แยกกันไปไปไปแบ่งแบ่งแบ่งไปไปไป
เขาแบ่งมากี่ตัวแล้วเธอเขาแบ่งมากี่ตัวแล้ว
ไปก่อน ไปก่อนมาเร็วมาเร็ว เร็ว เร็วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาตั้งใหม่ตั้งทีมใหม่ไปหาสีเหลืองหาสีเหลืองเร็ว
เหลือที่เหลือเอาไป
เก็บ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 
แบ่งกัน
แบ่งกันแบ่งกัน
มันมามันมา
เฮ้ยทุกคนหยุดแดงแดงเฮ้ยทุกคนหยุด มอนมอนอย่าพึ่งมอนมอนแดงเยอะแดงยี่สิบห้า
เฮ้ยสีเขียวแดงยี่สิบห้าแดงยี่สิบห้าสีเขียวแดงยี่สิบห้าแดงยี่สิบห้าแววสีเขียวแววสีเขียวไปไปแววสีเขียวสีเอ้ยสีแดงสีแดง บุก บุก บุกบอล บุกบอล เอาบอลข้าบอล
ยกตียกตี
เอาไปเอาไปเอาไป
พี่มอนแกหนูพี่
ไปเร็ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคะแนนกลับมาดีแล้วเว้ยรอรอรออยู่นี่แหละเฮ้ยอยู่นี่แหละ ไปดูจังหวะไหมล่ะว่าป้าสีเหลืองอยู่ไหมถ้าสีเหลืองไม่อยู่ให้เอา
โอเคโอเค
เนี่ยเฮ้ยห้าสิบวิไปเอาไหมปลาสีเหลืองไหม
เฮ้ยไปไปไป
เร็วเร็วจะไปแล้ว เร็วเร็ว สี่ห้าตัวสี่ห้าตัว
ห้าสิบตัวประมาณเนี่ย
ตัวเดียวพอ ไม่ไม่มาช่วยคุ้มกันมาช่วยคุ้มกันมาช่วยคุ้มกันเนี่ย
ไปเอาสีน้ำเงินคืนแล้วนะถ้าอย่างนั้น
อันนี้ไงมาช่วยคุ้มกันนี่ไงเมื่อกี้เห็นสีแดงมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเอาคืนไปเอาคืน สีสีน้ำเงินขโมยของบ้านเราไป
เออใกล้แล้วสู้
สีน้ำเงินขโมยของบ้านเราไป
เฮ้ยเรามาตีกันอีกแล้วเหรอเราต้องสันติดิเราต้องสันติ
เอาคืนมาก่อนสิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอามา
ไอ้ มีเวลาแล้ว
หยิบไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้ย
อีกคะแนนเดียวอ่ะเธอ
เราที่สองอ่ะที่สองอ่ะให้ไปหรอก
แบนสองคนนี้จริง
นี่สุดท้ายพอดีเลยขโมยแดงมาได้สาม
โอ้ย
แดงไปสามครับ
รู้ตัวช้าไปนิดนึง
มีคนเป็น
รู้ตัวช้า
พี่รู้ไหมหนูอ่ะ หนูเก็บแกะตรงเนี้ยตรงกลางอ่ะชิวๆสามตัวพอหนูกลับไปอ่ะหนูเห็นแกะหนูหายไปหกตัว เหมือนจะร้องไห้
บ้านชิวๆอ่ะแล้วอยู่ดีอเวนเจอร์มายังไง ว่าเป็นแก๊ง
ศึกชิงแกะจบไปแล้วนะครับก็ฝากไปติดตามทุกคนด้วยนะครับไล่จากจากซ้ายผมเนี่ย
พดพด
โคจ้า ไม่ใช่ อ๋อฝากร้านบุกี้ไบด้วยค่ะแล้วขายคุกกี้ค่ะ
โอเค
ปันแตกยินดีคืนเงิน
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องหรอกมั้งเนี่ยไอเนี่ย
ผมผมผมชื่อบอลครับฝากไว้ด้วยนะครับช่วงนี้ตกงาน
จ้า
ชาลอนครับ
โอ้โห
บูทใหม่ซะด้วย
ร้านซะด้วย
นี่เป็นอะไรครับ
อ่า
โฟโฟอาร์ซีค่ะเสียงแหบมาแล้ว
บิ๊กแม็กแซ่บ
อ่า
บี เด็กละอ่อน
อ่ะโอเคครับฝากทุกคนไว้ด้วยฮะไปดูคนอื่นไปดูช่องคนอื่นด้วยนะครับสนุกมากวันนี้ถ้าอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ฝากไลค์ subscribe แชร์กระดิ่งด้วยเจอกันใหม่ครับ